Cloud เนี่ยเป็นเรื่องใหม่มาก ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ในกระบวน distributor ที่ทำธุรกิจคล้ายๆกับเราเนี่ยนะครับเราเป็นคนแรกที่ทำเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องใหม่ ไม่มีใครรู้ว่าทำได้ไหมด้วยซ้ำไป ไอ้ local cloud เนี่ยมันมีได้ไหม มีแล้วมันจะจะจะได้ไหมเราจะแข่งกับเขาได้ไหม เราจะแข่งกับ global cloud ได้หรือเปล่า ผมจะสู้เขาได้ไหม มีอะไรมีจุดอะไรสู้บ้างนะครับ ในคำตอบก็คือมีก็เราเป็นบริษัทด้านเทคโนโลยีนะครับที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีทำให้ผู้ใช้เนี่ยเรียกว่าได้ใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้วก็ใช้อย่างได้ประโยชน์เต็มที่ด้วยแนวคิดนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยต้องติดต่อกับผู้ผลิตด้าน ไอ ที ทั่วโลกเลย ปัจจุบันเนี่ยเราก็เป็น distributor ให้กับผู้ผลิตประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ รายนะครับปัจจุบันเราก็ทำมานานละทำมา สามสิบ ปีแล้วนะครับปัจจุบันก็จะมีลูกค้าที่เป็นผู้ประกอบการ ไอ ที ซื้อสินค้าจากเราเนี่ยประมาณสัก เก้าพัน ราย ถ้าจะแบ่งหยาบๆด้าน ไอ ที นะครับมันก็จะแบ่งเป็น สาม กลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยที่เราเรียกว่า Edge นะครับคือปลายทางเป็นโน้ตบุ๊กเป็นโทรศัพท์มือถือกลุ่มที่สองเนี่ยที่เราเรียกว่า Core นะครับสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยอยู่ใน Data Center เช่นเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์หรือ Storage ที่เก็บข้อมูลตัวใหญ่ๆเก็บได้เยอะแยะมากนะครับกลุ่มที่สามซึ่งมันเพิ่งเกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่อง Cloud ละซึ่ง Cloud ในที่นี้มันก็หมายถึง Data Center แทนที่เราจะต้องซื้อเองเราต้องพัฒนา Data Center เองไม่ต้องละมีคนทำให้เรียบร้อยเลยทำเสร็จหมดแล้วเขาดูแลให้เสร็จหมดเลยเราไปใช้อย่างเดียว การที่เรามีอาชีพด้านเทคโนโลยีนะครับทำให้เราต้องคอยติดตามติดตามทั้งในเชิงเทคโนโลยีอะไรที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่งเพราะว่าต้องคอยดูว่าคือบางเทคโนโลยีเนี่ยมันเกิดขึ้นก็จริงนะครับแต่พอถึงจุดที่นำไปใช้งานแล้วมันไม่ได้ประโยชน์เต็มที่นะครับมันก็จะหายไปอย่าง Cloud มันเกิดขึ้น Cloud นี่มันไม่ใช่เทคโนโลยีซะทีเดียวนะมันเป็นเรื่องของการใช้วิธีการใช้งานนะครับว่าคุณจะซื้อหรือคุณจะเช่าคือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยผมอยากจะอธิบายว่า Cloud เนี่ยมันก็คือ Data Center นั่นเองแต่มันเป็น Data Center เรียกว่าในอุดมคติซึ่งเวลาเราพูดถึง Data Center ในอุดมคติเนี่ยมันก็จะหมายถึงตั้งแต่ที่หนึ่งเลยนะครับมันเสถียรมากคือมันไม่มีวันล่มเลยทุกอย่างเนี่ยมันสำรองหมดเลยเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆที่ใส่เข้าไปเนี่ยซอฟต์วงซอฟต์แวร์อะไรใส่เข้าไปมันเลยกลายเป็น Data Center ที่สมบูรณ์แบบรันได้ตลอด ยี่สิบสี่ และที่สำคัญคือมีคนเก่งๆคอยดูแลให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราไม่นอนเลยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคนของเรารู้ทันทีในปัจจุบันอย่าง Cloud ที่เราให้บริการเนี่ยนะครับมีบริษัทมาใช้แล้ว เจ็ดร้อย กว่าบริษัทครับและที่สำคัญคืออย่างนี้ฮะเราจ่ายตามการใช้งานคือใช้มากจ่ายมากใช้น้อยจ่ายน้อยไม่ใช้ก็ไม่ต้องจ่ายที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือมันขยายได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็น Cloud ของเราเองที่เป็น local cloud ซึ่งมันจะมีจุดดีเยอะ Data Center เราอยู่ในประเทศเรื่องความเร็ว ในการเข้าถึงเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยเราจะดีกว่าเยอะ call center ก็เป็นคนไทยนะครับ มันก็จะมีจุดเด่นของมันจุดหนึ่ง รวมไปถึงการ customize ระบบให้ลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนู้นอย่างนี้นะครับ เราก็พอที่จะปรับให้เขาได้บ้างนะครับ
เราแบ่งธุรกิจออกเป็นกลุ่มก่อนแล้วกันนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยในปัจจุบันการทำ Data Center ของตัวเองเนี่ยต้องถือว่าไม่คุ้มนะครับ การที่เราเริ่มทำธุรกิจใหม่ เราใช้ Cloud เนี่ย ทำให้เราเริ่มต้นจากการใช้งานน้อยๆ ค่าใช้จ่ายเราก็ไม่เยอะ ตรงนี้จะทำให้การลงทุนของเรามีความคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ แล้วก็รองรับการขยายในอนาคต อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือลูกค้าที่มีการใช้ ไอ ที อยู่แล้วนะครับ ซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยก็เริ่มหันมาใช้ Cloud เยอะขึ้น ในช่วงเริ่มต้นก็จะเป็นลักษณะของการใช้งานร่วมกันที่เขาเรียกว่า Hybrid นะครับ ก็คือบางส่วนอยู่อยู่บน Data Center On-Prem บางส่วนเนี่ยขึ้นไปใช้บน Cloud นะครับ
Cloud เนี่ยเป็นเรื่องใหม่มาก ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ในกระบวน distributor ที่ทำธุรกิจคล้ายๆกับเราเนี่ยนะครับเราเป็นคนแรกที่ทำเรื่องนี้ และปัจจุบันก็ยังเป็นคนเดียว เอช พี อี เขาเป็นบริษัทที่ทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วเขามีการปรับตัวอย่าง เรียกว่าเยี่ยมมากนะครับ เป็นเป็น strategy ที่ ที่แบบโดดเด่นมาก ไม่มีใครคิดมาก่อนนะครับ แต่เขาคิดคิดได้ก่อนนะครับ ก็คือเขามองว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าไปใช้ Cloud แล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนมีผลกับ เอช พี อี ว่า เอ้าถ้าลูกค้าไปใช้ Cloud เขาก็ไม่ได้ขายสิ แล้วบน Cloud ไม่ได้ใช้ เอช พี อี Cloud ใหญ่ๆนะ อย่าง Cloud พวกบริษัทใหญ่ๆ Global Cloud ทั้งหลายเนี่ย เขาสั่งผลิตเซิร์ฟเวอร์เองเลย เอช พี อี ก็ออกมาเป็นอีกแนวหนึ่ง ซึ่งโอ้โหอันนี้น่าทึ่งมากก็คือ เขาบอกเอางี้ คุณอยากใช้ Cloud คุณอยากจะจ่ายเหมือน Cloud นะ แต่คุณอยากมีของไว้เองไหม อยากไหม โอ้โห คนอยากได้เยอะ เช่นพวกบริษัทการเงิน บางเรื่องมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น compliance เป็นกฎระเบียบอะ ที่คุณเอาออกไปข้างนอกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสถาบันการเงินเนี่ยต้องดูแล โครงสร้างพวกนี้ของตัวเอง คุณไปใช้ข้างนอกไม่ได้ แต่อยากใช้ Cloud เอช พี อี บอกว่าได้ เอช พี อี มีคำตอบ นะครับ ก็คือเขาใช้เขาใช้ชื่อว่า Greenlake นะครับ เราก็ช่วยเขาขาย เราก็ช่วยเขาขายในฐานะ Cloud เออผมผมเองมีความเชื่อนะครับว่า Cloud เนี่ยมันจะเติบโตด้วยหลายเหตุผล เหตุผลหลักๆ ก็คือเรื่องของที่ทางเศรษฐศาสตร์ก็เรียกว่าเป็น economy of scale พอเราทำเยอะเนี่ยนะครับมันจะถูกลง Cloud ก็คือการทำเยอะนั่นเองนะครับเรามี Data Center ใหญ่ๆ มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในนั้นเป็นพันๆตัวนะครับการบริหารจัดการการทำอะไรเนี่ยมันจะมันจะถูกลงมันจะประหยัดประหยัดกว่าแต่ละคนไปทำกันคนละอันคนละอันเนี่ยนะเอามารวมมันเป็นพันๆอันเนี่ยนะครับมันจะถูกลงแน่นอนนะครับพอบวกกับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เวลาเราทำใหญ่ๆมันทำได้ง่ายขึ้นทำได้ดีขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เชื่อว่าทำให้คน move เข้ามาใช้ ถ้าเราพูดถึง Data Center ในอดีตนะมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องซื้อเอง คุณไม่มีทางเลือกเลย คุณซื้อเองคุณจัดการเองนะครับผมคิดว่าเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนมีบางคนยังไม่ใช้บางคนใช้เยอะนะครับเฉลี่ยผมคิดว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อนาคตเนี่ยอ่าตรงนี้ต้องเดากันแล้วนะครับแต่เราเราไม่ใหม่เพราะว่าเราเองเราขายด้วยไงสมมติเทียบกับคนที่เขาไม่มี cloud เขาพยายามจะขายตั้งหน้าตั้งตาจะขายอย่างนี้ของเราไม่มีปัญหานะเราเข้าไปดูลูกค้าถ้าลูกค้าเหมาะที่จะซื้อเราก็ขาย เขาเหมาะที่จะผสมเราก็ผสม แต่โดยส่วนใหญ่ผสมจะดีที่สุดอีกสักสามปีห้าปีเนี่ยมันจะถึงครึ่งหนึ่งแล้ว ว่าถ้ามีเซิร์ฟเวอร์ทั้งตลาดเนี่ยไปดูแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าครึ่งหนึ่งไปใช้ cloud อีกครึ่งหนึ่งมีเองครับ
การเลือก Service Provider ต้องต้องดูจากความน่าเชื่อถือของ Service Provider นะครับเขามี Data Center กี่ที่ เรื่องระบบความปลอดภัยที่เขาให้ให้การดูแลกับเรา Service ต่างๆที่เขามีให้เลือกเนี่ยมันมีเขามีตัวเลือกของ Service ให้ ครบตามที่เราต้องการหรือเปล่า จริงๆเรามีทีมที่ให้คำปรึกษานะครับเข้ามาคุยกับเราบอกความต้องการ ซึ่งทีมงานของเราเนี่ยจะช่วยให้คำแนะนำว่าระบบงานที่เขาใช้หรือความต้องการของเขาเนี่ยเหมาะกับ service แบบไหน แล้วควรจะใช้มากหรือน้อยแค่ไหน ลูกค้ามั่นใจได้ว่าการใช้ cloud ของเราเนี่ยมีความปลอดภัยสูงครับ